สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด ดอกไม้นะครับ ปากคลองตลาด ตลาดนี้ เป็นตลาดชื่อดังของประเทศไทยนะครับ ตลาดที่มีดอกไม้หลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ไทย ดอกไม้ ต่างประเทศนะครับ
Uh, tomorrow is my wife's birthday, so
อยากได้ดอกไม้ถูกๆมาที่ปากคลองตลาดนะครับ ถ้าซื้อจำนวนมาก ดูสิครับ เขาจัดไว้เป็นช่อเป็นช่อ ดอกไม้สดนะครับ ส่วนมากนะครับ คนที่มาซื้อดอกไม้จะมาตอนกลางคืนนะครับ กลางวันไม่ค่อยมา น่าจะเกี่ยวกับ สภาพอากาศหรือว่า พวกแดดพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ร้อยดอกใช่ไหม ร้อยดอกก็สองร้อยนะ
นี่ครับ ศูนย์รวม ดอกไม้ ต้องปากคลองตลาดเท่านั้นนะครับ ดอกไม้สวยมาก มีจัดเตรียมส่งก็มีนะครับ นี่ครับ เขาเตรียมส่ง ด้านในติดแอร์ ดอกไม้ล้วนๆครับไม่มีอย่างอื่นปะปนเลย ทั้งซอยนะครับ ทั้งถนน ดอกไม้ล้วนๆมีทุกอย่าง ให้เลือกสรรซื้อหานะครับ ชอบเดินเดี่ยวทัวร์ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับเดินเดี่ยวทัวร์ได้ หาคอนเทนต์ดีๆ มาฝาก เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับศูนย์ค้าส่งดอกไม้ อยู่ที่นี่ที่เดียวในกรุงเทพนะครับ ขายดอกไม้อย่างเดียวครับไม่ขายอย่างอื่น
เลยเซเว่นไปใช่ไหม
ดอกไม้สดเท่านั้นนะครับถ้ามาที่นี่ คุณจะได้ดอกไม้สดเท่านั้น เยอะมากครับผมไม่รู้ว่าเขา จะขายยังไงหมดเนี่ย มันมีบ้างไหมที่แบบเขาขายไม่หมดแล้วเขาทิ้งเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมแค่ อยากรู้เฉยๆ แม่ค้าก็สวย ดอกไม้ก็สวย นี่ครับออกไปข้างในนี้แต่ผมไม่เข้านะครับ คือตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะประมาณ จะสามทุ่มนะครับ แต่ว่าตลาดนี้ จะ ยิ่งดึกก็อ่ายิ่งมีคนเยอะครับ
เดี๋ยวคอยแห้งไอ้รับมันใส่
นี่ครับ ร้านข้างใน แม่ค้าก็สวย ดอกไม้ก็สวย โอเคครับ ขอจบ รายงานตลาดปากคลองตลาด ศูนย์รวมดอกไม้ ไว้เพียงเท่านี้ครับ ชอบฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับ เพื่อให้มีกำลังใจ ทำวิดีโอต่อๆไปนะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ยังไม่มีผู้ติดตาม ขอบคุณครับ โอ้อันนี้เป็นธีมฮาโลวีนครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ